ยังเหลือแผนดินไว้ต่อโคบิดก็ห้ามออกจกบ้านนี่จะก่อป้าอยู่อืมปฏิวาแต่แผ่นดินไว้เนาะพี่น้องเนาะโควิดจะแท้ห้ามออกจากบ้านจะแท้กะยังออกมาเต็มเหมดเนาะโอ้คำว่กลับสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องพ่อๆกับบาดสมัยแล้วพี่น้องกับถนนหนทางต่างจังหวัดเนาะพี่น้องเนาะ บ่โทษจะเม็ไล่ยแ ạ กไล่เส้นไล่สาย,ย,ายพี่น้องเอ้ยว่งเงา,านนิถนนต่างจังหวัดเด้อพี่น้องเด้นี่แม้แต่ถนนซองเล่นนี่กัยังสวยยังงามเลยพี่น้องเลยโอ้ถนนเส้นนัน้นก็เส้นลากเลยได้น้องบ้องมันเป็นแยกกันนองอันน้องนี่เนาะ าพี่น้องเบิ่งเอาพี่น้องคนผมแม่เชื่มาเขามาหากัารนอนหน่อยๆทางล่างเนาะนี่มาแยกอีได้พี่น้องเลยนี่เห็นบ่นี่ปมา๋อท้อเบิ่งเอาพี่น้องเลยท่างหนักกับถนนเนาะท่างเชิงกับถนนท่างนี้กับถนนแย่คนยมพ่อมาแยกอันนี้เลยเออว่ะกับรถลังสิทธิ์เนาะพี่น้องวะท้อ เราเกี่ยากับราณไปโบราณอีกฮะการหนึ่งอ่ะบ่เออว้าวดานคางก็จะเป็นแบบปลาธรรมชาติเลยเน้องพี่น้องบา่เป็นอนุรักษ์ไว้ได้พี่น้องเอ้ยนี่มุมมีทำไมาย,ย่างเนาะนี่วา้าวอันนี้คือคลองยืดตุาคตาบ่ อ๋อลังสิตนครนานนยกเนะพี่น้องนองนอี่โอ้โหนี่เบิ่งกระเด้อพี่น้องเลยนี่ <c oughs> สวยงามขนาดไหนถนนประเทศไทยเนะเดยวคนกันเยอะมาก จีดมาเห็ดไมได้นน่เนาะจะนอนนี่นี่ยีงอยโอ้พี่นองเลยเนี่ยถ้าเราอยู่ประเทศไทยเนาะยังมีบ่อนหาปูหาปลากินได้พี่น้องเลยแบบธรรมชาติเนาะมีคนมาตกปลายิงปลาเนาะหาอยู่หากินอยู่จะบ้านผมถือว่ายัางดีอยู่ได้นี่ถนนแถบนี้ เอ,ออยังดีเนี่เยเยนี่ยไดมาด้วกันหรือเดี๋ยวก็มาลื้อได้เนี่ยทานว่าประเทศไทยเนี่ยธนนดีๆเป็นยังคือลื้อทีมแต่เขาคือแบบว่าถนนดีๆเป็นอีกเพิ่นคือบุบปูประกบไปเลยบ่ได้เป็นปะ,ปะดได้ป้าเป็นต้นละอ๋อต้องกูดต้องขีดอ,ออกไหมอัดใหม่เอ,อ้ยอัดใหม่เปิดเลยน้องพี่น,อน,น้องนอนเพราะเ้นทางนั้นเพิ่นเห็ดแล้วแล้วเนาะเส้นฝั่งนั้นเพิ่นเห็ดใหม่บว้แล้ว เรือแต่ทางนี้น้องพี่น้องถนนฮกเล่นนี่พังน,นงนั่ก็ซ้พังนี่ก็ซ้ำน้องพี่น้องบา้าเทศบาลเมืองอย่างนี้บึงยะโสะยะโถบึงยะโถบึงยะโถเนาะอ่อะานหนังสือก็บรทเทาเน๊นนอะ <laughs> ไอ้เบิง้งถนนทนทางน้ำกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยบาสมัยกับพอมียังถ่ายให้บเบ,บิ่งไหมโดนมันตกปลายิงปลานะพี่น้องปลาสะพานคามข้องจะเป็นงามเนาะโอ้โหจะมีเงินเพิ่มนั้นทางประดับทางเขงบาบนะ้านเนาะประดับทางเขงบาขบ้านครับเมื่อน โยด้านข้างนี่ก็จะเป็นแบบว่าบอลวิ่งออกกําลังกายได้นี่พี่น้องนี่นี่นี่วิ่งเลาะริมแคมคอกนี่เนาะนี่ที่เฟิรนมาแลนออกกําลังกายเนาะอ๋อนี่ยโอโหด้วยเธอวัดีเติมเลนถนนนี่นะ ยังดีอยู่ได้เนี่ยมันยังฉิมานหลือมาเห็นใหม่แน่นอนอะไรประเทศไทยมันเลิมแบ๊บแบ๊บแบยอ๋อมันเริ่มมันเริ่มยาพางแล้วเนาะแต่มันแตกแตกพางแตกเหมือนเหมือน,น,นกินินาะแตกพางแบบนี้เหมือนแห้งแหล่งแบบบริยังไงประเทศช่ว็นี้ลองเดือดไม่เห็นติดอ๋อ ได้สำนีงเมื ite, ่อวัยย่บานกันบุนหัวแล้วนี่เ้าเลยเพราะว่าตามห่างตามยังเนาะพอวิทวิกิตแผ่นดินไหวทุกคนก็ออกมาใส่ชีวิตปกติรถแลนวันวันวันนึง ปกติคือเก่าเนาะพี่น้องม่มี่ยังเี๋ว่ามาจะทนจะเทือนได้นะเดี๋เรือลังซีเดี๋ยวเรือลังซีพี่น้องเอ้ยพ่อคนยังแน่นเลยพ่อป้าโจเดี๋ยวเพนดินไว้ต่อโคโรน่าบ้านนี้จะกลับไปอีกอืมบ๊วยว่าแต่แพนดินไว้เนาะพี่น้องเนาะโควิด่าจะแท้ห้ามออกจากบ้านจะแทะกันยังออกมาเต็มเหมดเนาะ ทางบนก็มีนกบินอยู่นอนนกนกพักไญหนี่นๆเน,หน,น <c oughs> าะสดทอว์สวยๆง,งามบ้านเมืองเป็นราะ <c oughs> นี่ยินรีตร้อนรับสู่เทศบาลของหลวงลังสิ์เป็นบอกอ่อานืิลจ้ดูสิ่ง จะถ้มากันได้พี่น้องบางที่ก็อ่านถือบางที่ก็อ่านบุถือคือกันได้ถนนสะพานขามคลองอยังสำนี่เลยพี่น้องเอ้ยบุญดลกผมจักเชียวว่าสำใดแเลยเนาะผม บ,บบ,บมีบม่บมีมีาขามข้อขาม้อกับเป็นใหม่เลยใหม่เออขนาดนั้นยังได้อยู่แค่บันนอกแบบนี้เป็นใหม่พวกเขาใหม่แบบใหม่ใหม่ไทยมันยังนานเทาไหรจ้ี่ม่แกนแกนะนะั่นน่ะใหม่เออไม่เป็นปีกกเห็ดวันนี้เห็ดเสามันตั้งขึ้นมาแล้วก็ปูเรียบๆไปเลยดิบรเิเวณคนเนื่นี้แหละ บริเวเห็ดขึ้นลอยๆสูงๆงกลางแบบนี้แน่เนีู่ตรองไปเลยปูตรงไปเลยอันนี้คือเพล่นเห็ดนี่เพื่อร่บเพื่อว่า,<ม>าเพื่อนามไหลผ่านมียังผ่านเพื่อแลนผ่านอันนั้คือเห็ดอันนี้นาดินแน่นป่ะนาหนาก็เห็ดสูงไปม,มากประมาณเออจมดสภาพจำนีน้เนะก็เห็ดตรตงมาแน่น,นี่เลยจักลดไญ่ดหน่อยรดนังแลน คืองานคนเนี่ยผู้นี้ไม่เห็นใบมือโม่นว่าสิใส่อันนี้ได้ใส่แรีว่ารถหรือว่ารถเทปบอกเทพปูนไปเห็ดเด้มนุษย์ตาดำๆนี่แหละร่วมระดมกันในหมู่บ้านเนี่เห็ดมุดหนามใส่เลยกระตอกเสาตอกย่างลงไปแบบนี่นะตอกคล้ายๆแบบตอกเาเสาลงเป็ตั้งไบบนี่นะขึ้น,นกระสือ,อไม่เลยเมื่ะไี่แมนไม่กับไม่ธรรมชาตินี่นะฮะตัด ตำปลาตัมนี่แหละปลาบางนี่หละรกันเงินทอเดำเนีบโชรถเรนบเ้าเลยฮะดีหมดเลยพี่บริวารแต่รถละคนก็เต็มเขามานางมายางมาถ่ายรูปกันแบบนี้เนี่กันเหตุงามไเลเต็มหมดแล้วบานผมกันเห็แบบนี้เ่อหน่อยล้ไมรุน บอตะวแต่เจ๊ก็เป็นหน่อยไว่หล่นบุถาก็บมะย่างเออทำเป็นที่ว่าร่างกายเลยจังสิแมนนี่แบบนี้จะเป็นซอสซอจะเป็นอีกเป็นบบฮะจะเป็นซอสซอสดจะเป็นอีกเป็นแบ่าเวาจังสันเต้คันว่าเป็นซอออสเป็นบุรีามของประเทศนบ้าผมคิดในเมืองในเมืองในเมืองนี่ว่าว่าไงไงเลย ถ้าผมถ้าจมมะหมดเนาะเทียบเทียบนะถ้าเป็นซอสหรือว่าเป็นผูน้นาอยู่บ้านนะในเมืองผมชิยุติเลยอบพัฒนาแม่พัฒนาแน่นอกมาพัฒนาแบบว่าอยู่แถวบ้านนอกแบบนี้มาเบิ่งความเป็นอยู่ของคนบ้านนอกเป็นหน้าแบบบอกให้ว่าเออออดดีีดเออประชาชนอยู่เขตบ้านนอกคืออยู่ชนบทแบบนี้เขาอยู่จังได้เป็นอย่างได้แบบนี้ตต้องมาเบิ่งลงไปเบิ่งเขา แค่ขี่รถลงไปสำนักจีนเป็นอีกชั้นมันเปนตัวอยู่สบายแล้วกันเลียวตริงไปลงเฮือนขี่รถมีคนขับรถใหพ้พ่อขี่ไปตั้งแต่ห,าห่างรูรูฮะข้อเดียวบางเนี่ยนนาดึงนามืดไปเท่าเลยคือมันเพิ่นเป็นทักอะไรแล้วนี้มาได้หว่วยถึงไปได้เห็นหน่องเลยว้าวเจอเอแบบเปรี้ยวๆอ่ะคาราเป็นบบเนาะนเราเป็นแบบผู้น,บบนหั่มอะไรนว่าในเมืองเนี่ยคนมีเงินอยู่แล้วพี่พ่อ อยู่เจ้าบันนอกคุณไปฮะแถวบันนอกคุณเขาชิดเออโอ้เคยได้เคยช้างมาช้างหันช้างนี่ให้มันบ่ชวัวเทวาดีนพวนกแก้วพวกอย่างเนี้ยไหลไห<ง>ลกับประเทศเบิร์ตเลยอันนีมาวนไหวในประเทศเฮ้าจมื่นนี้มันกดขี่ซำขี่ขามันแล้วบอกง,างาอ่ายๆใช่ไหมป้าชอขอมส่งเข้าไปเดีวคิด<อ>เบิ้งอ่ะ ในบานคนมันยังบุกลุกแบบว่าในบุกบุกหลุกเข้าไปสีเห็ดนั่นสีเห็ดนี่เออสำบานมันเองมันเห็ดนะบ้านนี้อยู่ไฮอยู่หน้าเขานี่มันบริวารไรเหลืองไร้ไร้ไอ้พวกนี้พวกเวียดพวกแก้วพวกจีนพวกนี้มันเอาไมโครหรือว่าเอารถดุดรถยังนี่ไปถล่มเลยดูดกระทงเออดุดให้ดุดหน้ารดยมันอยู่บ้านนี้มันเสียวมันนลเวียนอยู่นี่มัน เอยากเป็นปลาอ้อยปลาแยงกระซางคอยไทยเชื่อว่าที่นี่เป็นของคอยแล้วรับจะขายคอยแล้วไอ้เนี่ยนะแบบนี้หน้าเย็บเชียบเด้อพี่น้องเบาแนวความบอดี้คองเงินพวกที่ว่าเอามาใช้อยู่ในประเทศของเฮาเบาได้ผมหนี่งจากพยาวานเนกาวาเลยนะอ่าอันนี้เป็นเบิ่ร์ตบันหน่อก็ใช่ซัมมัติคูเอ้า เออเห็นบ่เขตอขืนอ่นเขตใช่ว่ะเขตอันปากเซ่จำปาซักแช่ไหมเนี่ยบอพวกยังย่างเขาไปหนาดิบเลยไม่ตำรวจทาหาร <c oughs> เยังยังเข,ขงาไ่ได้เนาะเพราะว่านายสั่งไปบนแล้วเออตามยงเอาไปมาทาหารตำรวจทาหารบ้านเฮา,าเนี่ยไปทางเขาไปไล่ไลรประชาชนบ้านตัวเองหาานีบัดกินกินเงินภาษีภาษียังภาษีประชาชนก่อนที่นี่พอจุ่ม พขาสมัยก็ไม่กินไม่ฟองท่าของเขาทีนี่แมนเนี่ยนี้แหละบาดเมืองของปันพ่อมาเขายังว่าด้วยวันนี้บริวารเปรียบเทียบชาวประเทศอื่นนะเปรียบเทียบชาวประเทศเจ้าของเขาว่าทหารโมเมนต์ข้นนะครับผีกินน้ำประนุดอยากกินกูก็เอาได้ล้วที่บอกเก็บเงินกองร้อนเก็บเงินขาทหารเพียงก็กินนด้เป็นนิ้วเป็นแนวการ ทั้งสองอย่างสองคนเท่านี่แหละก็คือว่าอะไรว่าวยัางไรกับรนบ่ได้เอาหน่อยๆนะจบคลิปไปเพียงสำเนียเด้อพี่น้องเนี่เป็นปิดชนะผเออเป็นปิดเป็นปิดชนะได้พี่น้องเอาไปคิดไปพิจารณาเบ,บิังเพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้องอย่าด่าหมากันเด้อพี่น้องเนะาะแกคลิปนี้ก็จบคลิปเพียงสำเนียเนาะพี่น้องสบายดีสวัสดีครับผม